2/6ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตื่นหรือยังนั่นน่ะ
สวัสดีค่ะกระเป๋าน้อง
พี่มองสวัสดีครับคุณครูยังลูกทางนี้ สายตาให้คุณครูด้วยลูกด้านนั้นด้วยลูกสวัสดีครับด้วยสวัสดีครับด้วย สวัสดีครับด้วยทำก่อน เก่งมากสวัสดีครับคุณแม่ด้วยคุณครูดีค่ะขอบคุณนะคะไปลูกไปพี่มองบ๊ายบายด้วยไป เก่งมาก
/6 ค่ะ
ค่ะ เป็นไงพี่นักเรียนวันนี้
น้องมะปรางน้อยบ้าน3/1ค่ะ
เดินไปเดินไปเดินไป วันนี้ขามานะคะมาแต่เช้าคุณแม่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเป็นการส่งแบบ right to มารับวันนี้รออยู่นะสงสัยเธอไม่ตื่นนะคะเป็นไงพี่นักเรียนวันนี้ทำไมซึมๆมาลูกฮะ ไป ไปลูกไป เดินมาแล้ว let's go สู้แดดหน่อยนึง สวัสดีไหว้พระยังครับ เก่งมากพระทางไหนลูก พระต้องทางนี้ไหมอ่ะหันหน้าไปหาพระแล้วไหว้พระเร็ว ไหว้พระก่อนถูกครับ นู่น เก่งมาก ไป เดินไปลูก เดินไปนู่นนู่น ไป เดินตรงไป เปิดประตูรถเองเลยนะ ไป โอเคเก่งมากไปพี่มองขึ้นไปหาน้องน้องหลับ ไป เดินขึ้นไปเลยลูกไปค่อยๆนะ โอเคเก่งมากลูกเก่งมาก